การตัดสินใจหรือการเป็นผู้นำองค์กร ถ้าเราเป็นต้นแบบแล้วหากผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าคนในทีมเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราต้องลงไปช่วยเขาขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและพร้อมที่จะเป็นผู้นำเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นค่ะ รติมา เอื้อธรรมาภิมุข รองผู้อำนวยการสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ คือพันธกิจของสอวชนะคะ ก็คือการปฏิรูปประเทศก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ภารกิจของสอวช ก็คือทางด้านอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ทางด้านอุดมศึกษาการศึกษาเราจะต้องได้รับการพัฒนามาตรฐานทางด้านการศึกษาของคนไทยก็ต้องแข่งขันกับประเทศได้ ส่วนนี้ก็คือพอกำหนดเป็นนโยบายขึ้นมา ก็จะต้องส่งต่อและให้หน่วยงานต่างๆ เกิดการขับเคลื่อนและพัฒนาเพื่อนำไปสู่ในเรื่องของลงไปสู่สุดท้ายก็คือประชาชน ต้องเป็นต้นแบบที่ดี ประเทศเราจะต้องพัฒนาให้ทัดเทียมกับประเทศต่างๆในโลกนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการ transform เราก็จะตามประเทศอื่นๆไม่ทัน การเป็นต้นแบบหรือการเป็นตัวอย่างที่ดีเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้หลายๆคนหลายๆองค์กรโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐมีความเชื่อว่าสามารถทำได้ การที่เราทำแล้วเราก็พร้อมที่จะเปลี่ยน culture ตัวองค์กรที่จะ transform ไปสู่ดิจิทัลหรือเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่าองค์กรที่กำหนดนโยบายทางด้านอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมสามารถทำได้องค์กรอื่นๆก็จะต้องทำได้เหมือนกันค่ะ เราพัฒนาระบบ ERP โดยใช้ Open Source เราสามารถที่จะลดในเรื่องของการใช้แฟ้มเอกสารของบัญชีการเงินจากปีละ100แฟ้มกว่าๆจนเหลือแค่ปีที่ผ่านมาเหลือ1แฟ้ม นอกจากในเรื่องของธรรมาภิบาลที่เราพยายามที่จะให้ declare ในระบบเป็นแบบเปิดเผย เรายังมีการ contribute source code ให้กับหน่วยงานภาครัฐที่สามารถนำ source code ตรงนี้เนี่ยไปใช้ได้ ฟรีไม่ได้มีเรื่องของ license แล้วก็ยินดีที่จะให้การ support ในเรื่องของการวางระบบ ERP ของทางสำนักงาน ส่วนทางด้านบุคลากรตามที่เรียนมาว่าผู้บริหารระดับสูงต้นเป็นต้นแบบ เราจะพัฒนาบุคลากรตั้งแต่ในระดับรายบุคคลไปสู่ในเรื่องของทีม ในเรื่องของ leader แล้วก็ในเรื่องขององค์กร หลายๆ คนมักจะมองว่าการเปลี่ยนแปลงดิจิทัลจะทำให้หลุดในเรื่องของ governance แต่จริง ๆ แล้วการมีระบบที่ดีก็คือการ declare หรือการเปิดเผยความถูกต้องความมีธรรมาภิบาลในระบบ ลำดับแรกก็น่าจะต้องเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นในองค์กรทำให้เห็นเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ดี เป็นผู้นำที่กล้าตัดสินใจ และในเรื่องของวิสัยทัศน์หรือว่าการกำหนดกลยุทธ์คงต้องชัดเจนให้กับองค์กรให้กับคนที่ปฏิบัติตาม